ครับผม
นะครับในเรื่องของการถือศีลอด นะครับมีฟอฎีลัตประโยชน์มากมายนะครับเมื่อเราถือศีลอดแล้วเนี่ยแน่นอนแหละ ไม่ว่าเราจะทำอะไรทุกอิริยาบถทุกการขยับเนี่ยจะเป็นผลบุญ
อ่า
นะครับคือเราถือศีลอดอยู่ มันจะบวกผลบุญเข้าไปในตัวทันที
ครับ
เราถือศีลอดด้วยเราละหมาดด้วยจากละหมาดเนี่ยเรามีภาคฟอฎีลัตเรื่องผลบุญอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับเราถือศีลอดควบด้วยเนี่ยเราจะได้ผลบุญเพิ่มเติมเช่นกันในเรื่องของการ แจกจ่ายอาหารนะครับคือคนโบราณเนี่ยเขาทำไว้ดีมากนะอาจารย์ตอเฮด
อืม ครับผม
ก็คือพอเวลาเราทำแกงสักหม้อหนึ่งเนี่ย
อืม
ทำแกงสักหม้อหนึ่งก็จะมีการตักแจกใช่ไหมสมมติทำแกงส้มแล้วก็เอาแกงส้มไปแจกบ้านคนนู้นทีนึงถุงนึงบ้านคนนี้ถุงนึงแจกนอกจากว่าเป็นการเอาผลบุญ
ใช่ อืม อ่า
เพราะว่านบีบอกว่าใครก็ตามนะครับที่ฟัตตอรอเนี่ยมันฟัตตอรอซออิมันเนี่ยใครก็ตามที่เลี้ยงละศีลอดคืออาจจะไม่ต้องไปซื้อกับข้าวมาเต็มโต๊ะเลี้ยงหรอกคือแกงถุงเดียวเนี่ยเรียกว่าเลี้ยงแล้ว
อืม ครับ
เข้าในหะดีษนบีแล้วว่ามันฟัตตอรอเนี่ย ซออิมันเนี่ยคือเรารู้ว่าบ้านเนี่ยเขาบวชเช่นข้างบ้านเราเนี่ยรู้ว่ามันบวชกันทั้งบ้านเลยเนี่ย
อืม
เอาแกงไปละถ้วยนึงเอาไปให้เขา แล้วเขารับประทานแกงนั้นน่ะเท่ากับว่าเราจะได้ผลบุญของเขาด้วยในการที่ว่าถือศีลอด
อืม อืม
โดยที่ว่าผลบุญของคนที่ถือศีลอดนั้นน่ะไม่ได้ลดหย่อนเลย
อืม อืม
ก็คือได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่แล้วแต่ว่าเราได้เพิ่มในฐานะที่ว่าเราเอาไปให้เขารับประทาน
เขา เขา เขาก็คือเขาได้เต็มอยู่แล้วแต่เราก็ได้เพิ่มมาจากเขาอีกได้โบนัส
ใช่ ได้เพิ่มมาจากเขา โดยอ่าโบนัสในการที่ว่าเราเอาแกงไปให้เขา
อ่า ครับผม
เพราะฉะนั้นการกระทำแบบเนี้ยมันมีหะดีษนบีนะเพราะนบีก็บอกไว้ว่าพอเวลาทำซุปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยหะดีษนบีนะครับ
ครับ อืม ครับผม
นบีบอกว่าเติมน้ำให้เยอะ นะไม่ใช่เติมแต่น้ำนะใส่เนื้อด้วย
อืม
ในในในสำนวนหะดีษเนี่ยบอกว่าเติมน้ำแต่ว่าความหมายจริงๆเนี่ยเป็นมาญาสนะครับไม่ได้หมายความว่าเราก็ซื่อนะ
<laughs> อ่า ครับผม อืม อ่าเติมแต่น้ำ
นบีบอกใส่แกงก็เติมแต่น้ำแล้วก็เนื้อไม่มีไงนะไปแจกอะไรล่ะใช่ไหมก็จืดคือเติมน้ำหมายว่าทำให้มันเยอะหน่อยให้มันล้นหม้อหน่อยอะไรเงี้ยจากว่าเราทำอยู่แค่นี้ใช่ไหมเอาก็ใส่ขึ้นไปเพิ่มหน่อยเครื่องปรุงเพิ่ม
อืมเครื่องแม่ จืด ใช่ อ่า จากครึ่งหม้อก็ทำให้เต็มหม้อไปซะ
อ่าเติมไปนิดนึงนะแล้วก็เอาไปแจกเอาไปแจกนี่เป็นแนวทางซุนนะห์ของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่ง
ครับผม อ่า ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
คนบ้านเรามาทำเยอะนะ
อืม
ใช่ไหมตอนนี้ยังมีอยู่ว่าที่บ้านเนี่ย
มีมีมีอยู่
เอายังมีนะทำแกงแล้วก็แจกนะ
ใช่ แต่ก็สมเอาง่ายๆอาจารย์สมมติบ้านเราทำแกงส้มอย่างอาจารย์ว่าสมมติบ้านผมทำแกงส้ม
ครับ ครับ ครับ
บ้านอาจารย์ทำแกงเขียวหวานอ่าต้มข่าอ่าต้มแกงเขียวหวานแกงอะไรก็ว่าไป
ต้มข่าอ่ะไม่เขียวหวานก็ได้ว่าไปแกงอะไรก็ว่าไป
จากจากผมจะกินแกงส้มอย่างเดียวอาจารย์อาจารย์
ครับอืม
ผมไปให้อาจารย์อาจารย์กลับมาให้ผม
ครับ
ผมก็กินทั้งแกงส้มรวมถึงอ่ะแกงเขียวหวานด้วยอาจารย์ก็ทั้งแกงส้มแกงเขียวหวาน
อืม ครับ อ่าเราทำทำแกงเดียวใช่ไหม
มันก็ในการ อ่าจากจากแกงเดียว
อืมแต่ว่าถ้าแถวๆนั้นมีห้าบ้านได้ห้าแกงนะ
ก็ ได้ห้าแกงจากที่เราทำแกงเดียวอันนี้ก็คือเราได้ผลบุญในการแจกจ่ายอย่างที่อาจารย์ว่า
นะ ครับ ครับ ครับผม
อืม
และท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กำชับเอาไว้ว่า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อัตตุฮูรุชะตรุนอีมาน
ครับผม
ความสะอาดเป็นครึ่งหนึ่งของอีมาน
อืม อืม
วัลฮัมดุลิลลาฮิตัมละอุลมีซานและการกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์เนี่ย มันจะเติมเต็มตาชั่งความดีของเรา
อืม
นะครับวะซุบฮานัลลอฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิตัมละอานีมาบัยนัสสมาวาติวัลอัรฎ์ แล้วก็การกล่าวซุบฮานัลลอฮ์ตัสบีฮ์แล้วการกล่าวตะฮมีดอัลฮัมดุลิลลาห์เนี่ยมันจะเติมเต็มสิ่งที่อยู่ระหว่างชั้นฟ้าและแผ่นดิน
อืม ครับผม
อันนี้ผลบุญนะครับ
อืม
เอาแค่นี้ก่อนนะครับประเด็นหะดีษนี้มันยาว
ครับผม
ถ้าพี่น้องเดือนรอมฎอนเนี่ยถ้าใครไปมัสยิดหรือว่าละหมาดที่บ้านเนี่ยครบนะตามที่นบีบอก
อืม
อันแรกก่อนเลยอัตตุฮูรความสะอาดชะตุนอีหม่านแน่นอนรักษาความสะอาดเราอาบน้ำอยู่แล้ว
ครับ
นะครับรักษาความสะอาดบ้านเรือนนะครับที่อยู่อาศัยที่นอนอัลฮัมดุลิลลาห์เนี่ยตามละอุนมีซานแล้วก็กล่าว นะครับพอเราละหมาดตะเราะเวห์ช่วงพักเนี่ยมีครบเลยนะ
อืม นี่ครับผม
ฟอฎลัมมินัลลอฮิวะนิอ์มะฮ์วะฟิรตะวะเราะห์มะฮ์ใช่ไหม
อ่า
ซุบฮานัลมะลิกิลมะบูดเนี่ยไล่นะมีครบเลยซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรเมื่อกี้อาจารย์ใหญ่บอกว่าให้กล่าวตะฮลีนกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มีครบเลย
ใช่ ทุกอย่าง ครับผม มีครบทุกอย่าง
มีทุกอย่างนะพี่น้องนี่แหละผลบุญเต็มนะครับมหาศาลอัลฮัมดุลิลลาห์เนี่ยเต็มตาช่างความดีแล้วก็ซุบฮานัลลอฮ์กับอัลฮัมดุลิลลาห์เนี่ยตำละอานี่มาบัยนะสมาวาติวัลอาร์เติมเต็มสิ่งที่อยู่ชั้นฟ้าและแผ่นดินกว้างขนาดไหนท่านพี่น้อง
ครับ อืมกว้างมาท้องฟ้าและแผ่นดิน
เออไม่เคยเอาตลับเมตรวัดนะไม่รู้เท่าไหร่นะยาวใช่ไหม
<laughs> อ่า
แล้วผลบุญมหาศาลนะเต็มเลยนะ
ใช่ ใช่ครับผม
เต็มแล้วก็แต่ละชั้นฟ้านี่มันมีชั้นของมันอีกใช่ไหม
ครับ
ชั้นบรรยากาศตามวิทยาศาสตร์นะนู่นนี่นั่นแล้วก็ชั้นทางเรื่องของอะกีดะห์อิสลามิกใช่ไหมชั้นฟ้าทั้งเจ็ดเนี่ยโอ้โห
อืม
บานนะครับ
ครับผม
วัสศอลาตุนูรุนการละหมาดเนี่ยเป็นนูรเป็นรัศมี นะครับเป็นรัศมีเฉิดฉายให้กับเรา
ครับ
วัสซอดะกอตุบุรฮานซอดะกอเนี่ยบริจาคนะครับให้กับมิสบาห์ก็ได้นะครับในการที่จะสร้างนะครับเนี่ยเป็นบุรฮานเป็นหลักฐานเป็นเครื่องยืนยันว่าเนี่ยเรามีอีหม่านนะ
ครับผม ครับ
ซอดะกอจะเป็นหลักฐานต่อมาว่าซอบรูดิยาอุนเนี่ย การอดทนแต่นักวิชาการอธิบายว่าซอบรูอดทนตัวนี้หมายถึงการถือศีลอด การถือศีลอดก็เป็นดียะ
อืม
นะครับเป็นแสงไฟนะครับเป็นแสงไฟนำทางนะครับวัลกุรอานุฮุจญะตุลลักเอาอะลัยก
ครับผม
กุรอานบางทีจะเป็นตัว support เราหรือเป็นตัวทำลายเราก็ได้นะครับบางทีถ้าเราอ่านกุรอานไม่ถูกก็เป็นตัวทำลายนะเป็นฮุจญะอะไรกานะอะไรเนี่ยแปลว่าทำลายนะครับเป็นหลักฐานที่จะเอาผิดเราหรือว่าหลักฐานที่เป็นการสนับสนุนเราก็คือฮุจญะตัลลักนะครับ
เป็นตัวทำลาย ครับผม อืม
ซึ่งบางทีเราไม่ได้ตามกุรอานเราอ่านกุรอานแล้วเราไม่ได้ปฏิบัติตามเนี่ย
ครับ
ข้อนี้ก็จะเป็นหลักฐานเอาโทษให้กับพวกเรานะครับสุดท้ายนี้นะครับสิ่งใดก็ตามที่ผมพูดไปแล้วนะครับเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ก็ขอให้ท่านพี่น้องเนี่ยนำไปปฏิบัติตามหรือว่านำไปบอกต่อกับลูกหลานนะครับกับญาติพี่น้องและสิ่งใดก็ตามที่ผมพูดไปแล้วนะครับเป็นเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องมุกตลกบ้างอะไรบ้างก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าคลายเครียดในเรื่องของเดี๋ยวมันตึงเกิน
ครับผม ครับผม
นะครับก็เลยมีหยอกล้อกับอาจารย์โตเฮไปบ้างส่วนนี้ก็ต้องขอมาอัฟกับท่านพี่น้องนะครับก็เพียงเท่านี้ครับ
ครับผม ครับ